สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์นะครับเหรียญยอดนิยมดูตำหนิเก๊แท้ แล้วก็ดูราคาตลาดว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ปัจจุบัน แล้วก็ยินดีนะครับ รับเช่าพระนะครับ ใครมีแบบนี้ส่งมาดูได้ทางไลน์นะครับผมทิ้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถ สอบถามได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออะไรก็ได้นะครับ สนใจจะปล่อยพระให้ผมบูชาก็ส่งมาได้นะครับ วันนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้ <coughs> ต้องขอบคุณก่อนพี่ๆที่ติดตามช่องผมนะครับ แบ่งปันมีแบบนี้แบ่งปันมาให้บูชา ผมเลยได้นะครับ มา สร้างคลิปดีๆนะครับ ให้พี่ๆเนี่ยได้รับชมกันนะครับ แบ่งปันความรู้สำหรับพี่ๆบางท่านที่อยากจะเล่นพระเป็นนะครับ ใครเห็นวิดีโอนะครับ ผมรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีแรงสร้างสรรค์คลิป ดีๆต่อไปนะครับ มีแรงออกไปดูพระนะครับ หาพระเครื่อง นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะเช่าพระแต่ละองค์เดินทางไกลมากนะครับบางทีเป็น100 กิโล200 กิโลนะครับ เพื่อจะมา สร้างคลิปนะครับ แล้วก็แบ่งปันความรู้กันนะครับ วันนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหม เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญสชนะครับ มีแต่คนเรียกว่าเหรียญสชสชนะครับ แล้วสอเสือจุดชอช้างจุดนะครับ รู้ไหมว่าคืออะไรนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็คือ นามสกุลนะครับของ ผู้จัดสร้างนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ผู้จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับชอช้างนะครับ เป็นชื่อของผู้จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ ย่อมาจากคำว่า สมุดนะครับอ๋อสอเสือขออภัยนะครับสอเสือ แล้วก็ชอช้างนะครับ ย่อจากคำว่า ชาตินันนะครับ คุณสมุทรชาตินันนะครับนี่ไข ข้อ สงสัยนะครับ มีแต่คนเรียกว่าสชสชนะครับสชเนี่ยมาจากชื่อย่อนะครับนามสกุลของผู้จัดสร้าง เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีทั้งหมด2บล็อก ก็คือสชสั้นกับสชยาวนะครับ แยกกันตรงชอช้าง เหรียญนี้เป็นชอช้างชอสั้นนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าเป็นชอยาวนิยมนะครับ หางชอช้างเนี่ยจะขึ้นไปติดปลายยันนะครับ ขึ้นไปสูงๆเลย นะครับ อันนี้เป็นสอชอสั้นทั้งคู่นะครับ จำนวนการสร้างนะครับ โดยประมาณ นะครับ ตามประวัติ 10,000 เหรียญนะครับ 10,000 เหรียญมีเฉพาะเนื้อ อัลปาก้าอย่างเดียวนะครับเนื้ออัลปาก้า แล้วก็ เหรียญรุ่นนี้นะครับทำแจกทหาร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับให้กับทหารเพื่อที่จะไป สงครามเวียดนามนะครับแล้วเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญยอดประสบการณ์นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่หลวงพ่อพรหมนะครับจัดสร้างแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพัน ทีนี้เรามาดู ตำหนิเก๊แท้กันก่อนดีกว่านะครับว่าเขาดูกันยังไงนะครับ วันนี้เรามี2เหรียญเปรียบเทียบนะครับคลิปเก่าก็มีนะครับแต่วันนี้เป็นคลิปที่จะไขแบบ มันเหมือนกันไหม แต่ละเหรียญอะไรยังไงนะครับ ดูข้อแตกต่างอันดับแรกนะครับเหรียญเนี่ย เป็นเนื้อปากกา เวลาผิวพระนะครับผิวเดิมๆเนี่ย เขาจะมีคล้ายๆยาขัด นี่เห็นอยู่ดำๆนี่นะครับ คราบดำๆนี่เห็นไหมไม่ใช่ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ขี้เหงื่อหรือการเก็บพระไม่ดีนะครับคือยาขัดเนื้ออัลปาก้านะครับขัดให้พระเนี่ย เขาจะเงา นี่ครับจะเงาแวบๆๆนี่ครับ ดำๆคราบๆขี้ตะไคร่นะครับก็คือยาขัด เขาต้องขัดทุกองค์นะครับ พระเนี่ย เนื้อปากก้าเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับขัดทุกองค์เขาเรียกว่ายาขัดนะครับ จะมีตามซอกแล้วพระผิวเดิมจะออกอัปปาก้าจะออกเหลืองๆนะครับ เหลืองๆจะไม่เงาเหมือนกระจกอัปปาก้าก็คือเงินไม่เต็มนะครับ แล้วสังเกตที่ห่วง ดูเหรียญกับห่วงเนี่ยคนละเนื้อนะครับถ้าเป็นห่วงเดิม ห่วงเนี่ย ผมสันนิษฐานนะครับด้วยประสบการณ์ ห่วงเนี่ยเนื้อเขาผสมไม่เหมือนกับตัวเหรียญนะครับห่วงเนี่ยน่าจะอัปปาก้าน่าจะเยอะกว่าความเป็นเงินน่าจะน้อยกว่านะครับน่าจะประมาณนั้นแต่คนละสีเนื้อเลยนะครับ แล้วเรามาดูตำหนิเก๊แท้กันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ได้รับการขัดทุกเหรียญเพราะฉะนั้นเหรียญ จะไม่มีการคมสักเท่าไหร่นะครับ เหมือนพระใช้มานะครับ แต่ถามว่าองค์ที่ไม่คมๆเลยก็มีนะครับ ถามว่าเก๊ดีไหมเก๊ดีนะผมเคยเจอเนี่ยโอ้โห ส่องอยู่พักหนึ่งนะครับ ด้วยความว่าจะเข้าข้างตัวเองนะครับแต่ใจตัวเองก็ดูไม่แท้หรอก อันดับแรกเรามาดูนะครับ ดูที่พื้นเหรียญเลย พื้นเหรียญนะครับ ทั้งสองเหรียญเนี่ยจะต้องตึง ไม่บวมนะครับไม่บวม เหรียญเก๊เนี่ยค่อนข้างจะบวมนิดหนึ่งนะครับที่เก๊ดีบวมนิดนึง แล้วก็ดู ตรงนี้ครับ โฟกัสกล้องยากเหลือเกินนะครับเดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดู ตรงใต้หัวเข่าหลวงพ่อนะครับ วิ่งยันมาข้างล่างนะครับคำว่าหลวงพ่อพรหมนะครับ พี่ๆจะดูนะครับดูเห็นไหมจะมีเส้นน้ำตกวิ่งลงมา ข้างล่างนะครับ ใครมีแบบนี้ก็ส่งมาได้ครับผมยินดีรับเช่าหรือใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะครับ วิ่งลงมาเลยนะครับเดี๋ยวผมไปดู2เหรียญ พร้อมๆกัน เหมือนกันไหมนี่เหรียญนี้เห็นคมชัดกว่า ถามเก๊มีไหมนะครับมีนะแต่ก็ ไม่คมขนาดนี้นะ เก๊ดีนะ นี่เห็นไหมครับ คมมากเลยนะครับ แล้วก็มาดูหลังเหรียญ เรามาดูที่รูเจาะก่อนสำคัญครับพระเก๊เนี่ยรูเจาะใหญ่ รูเจาะเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นสชนะครับ รูเจาะเนี่ยจะเล็กๆครับฟิตพอดี พอดีเลยนะครับ เก๊เนี่ยรูเจาะใหญ่ พระแท้เนี่ยรูฟิตพอดีเลยครับ ดู2เหรียญเห็นไหมครับ ฟิตเป๊ะพอดีเลยนะครับ แล้วก็หลังเหรียญนะครับตึง และเก๊ที่ผมจับผิดได้อย่างหนึ่งก็คือ พระนะครับเหรียญตัวหนังสือตัวยันพวกนี้นะครับ เขาจะไม่คม เขาจะเบอร์นะครับ และตัวหนังสือเขาจะผิดคนละฟอนต์กัน เหมือนเขาแกะบล็อกใหม่นะครับ จำแม่นๆนะครับพวกตัวหนังสือพวกนี้สำคัญแล้วเรามาดูพื้นเหรียญ พื้นเหรียญนะครับ ก็มีกระแสปั๊มเหมือนกันเป็นเส้นน้ำตกวิ่งลงมาเหมือนกันจากด้านบนครับ ด้านหลังเหมือนกันครับ มาดูเหรียญหนึ่งมีไหม มีเหมือนกันนะครับบางๆบางมาก มีเหมือนกันนะครับ พยายามดูรวมๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึง นะครับแล้วเรามาดูตัวตัด ลักษณะตัวตัดนะครับเนื้ออัปปาก้าเนี่ย โลหะเขาแข็งแน่นอน เรามาดูด้านนี้ก่อน โลหะเขาแข็งแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาจะสับไม่ขาดแน่นอนครับ เห็นไหมครับว่าเก๊เนี่ยลักษณะตัวตัดทำดีนะ ดีนะครับที่ผมเคยเจอมาเนี่ย แต่ก็ยังดีไม่พอนะครับ เขาพยายามจะทำให้เหมือนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจำตรงนี้เลยนะครับ มีฟันตรงเนี้ยนี่ มีฟันตรงนี้นะครับหันหลวงพ่อไปทางขวานะครับมีฟันตรงนี้1ตรงนี้2นะครับ แล้วเราก็พลิกมาด้านนี้นะครับ มีร่องตรงนี้เห็นไหม จำตรงนี้เลยครับ มาตรฐานสากล เก๊เนี่ยเขาพยายามจะทำให้มีร่องตรงนี้นะครับแต่เขาขยับมาอยู่ตรงนี้ ตัวตัดนะครับ มีแบบนี้นะแต่แบบตรงนี้เขาไม่มีเขาขยับมาเป็นตรงนี้ผมเคยเจอแล้ว ประสบการณ์ยืนดูอยู่พักหนึ่ง นี่คือจุดอ่อนของเหรียญนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ1จุด จำแม่นๆนะครับกลางเหรียญ แล้วก็ตรงนี้ อีก1จุดเป็นจุดที่2แล้วก็เส้นน้ำตกด้านหลังเหรียญ จุดที่3นะครับเส้นน้ำตกบางๆเมื่อกี้ผมลงกล้องให้ดู บางทีก็โฟกัสชัดบางทีก็โฟกัสไม่ชัดนะครับ เส้นน้ำตกนะครับด้านหลังเหรียญ เห็นชัดอยู่ แล้วก็หน้าเหรียญตรงใต้หัวเข่าลงมายันตัวหนังสือ นะครับเนี่ย4จุดนะครับเก๊ทำไม่ได้แล้วก็ รูเจาะนะครับพิจารณารวมๆนะครับ ก็จบการดูนะครับขั้นตอนการดู สำหรับเหรียญสช.หลวงพ่อพรหมนะครับ แล้วราคาตลาดตอนนี้ล่ะนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ บล็อกธรรมดานะครับ เอาง่ายๆอยู่ที่ 10,000 บวกลบนะครับ แต่สภาพนะครับ ถ้าเป็นนิยมก็แพงขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ ก็ยังไม่แพงสักเท่าไหร่นะครับแพงขึ้นไปหน่อยสักประมาณสักอาจจะ 20,000 กว่าบาทนะครับแล้วแต่สภาพนะครับใครมีก็ส่งมานะครับผมยินดีรับเช่านะครับบูชา อย่าลืมฝากกด ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนะครับผมจะได้สร้างผลงานดีๆนะครับผมพยายามจะทำคลิปวิดีโอให้ละเอียดนะครับให้พี่ๆที่ ศึกษาจริงๆนะครับ เอาว่าใช้ได้จริงนะครับในชีวิตประจำวันแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วมาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆจากใจนะครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ